ส่งลูกค้าครับนครพนม TD 5.110 ครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นต่างๆ รุ่นเล็กจนถึงรุ่นใหญ่นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ สำนักงานใหญ่นะครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับผม สามารถแวะเข้ามาชมดูรถได้เลยนะฮะ ตัว TD 5.110 นะครับก็จะมีทั้งแบบหลังคาธรรมดานะครับแบบหลบธรรมดา แล้วก็จะมีทั้งแคปแอร์ด้วยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TS 6.125 TS 6140 นะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้งแคปแอร์นะครับ เป็นรุ่นใหญ่นะครับรถขนาด 6 สูบนะครับ TD 5.110 ก็จะเป็นรถขนาด 4 สูบนะครับคันนี้